ป้าแห้งครับ
ค่ะ
ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
บ้านหนองไร่จ้าอำเภอธรรมกาตำบลธรรมกาจังหวัดกาญจนบุรี
อ๋อนี่ป้าปลูกอะไรครับ กล้วยใช่ไหมครับ
กล้วยหอมกล้วยหอมหอมทองอืม
อ๋อ แต่ป้าใช้อะไรมาใส่มันครับเนี่ยต้นมันได้สวยขนาดนี้
อืมตอนแรกก็ไม่สวยหรอกพอมาใช้ไอ้นี่แหละเนี่ยกระสอบแดงๆเนี่ย
อ๋อเลดลาวา
เออมันก็ดีขึ้นนะนะมันดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
อ๋อครับ
แล้วมันจะเขียวใบใหญ่ใบ
อืม
เนี่ยใบมันแข็งขึ้น
แล้วใช้อะไรอีกไหมเนี่ยหรือว่าใช้ตัวนี้ตัวเดียว
<laughs> ใช้ตัวนี้
แล้วถืออะไรเนี่ยป้า
ไอ้นี่กิ่งทอง เนี่ยก็ใช้คู่นี้แหละ
อ๋อครับ อ๋อใช้คู่นี้ด้วยโอ้ต้นถึงได้เขียวขนาดนี้เนาะลูกก็ใหญ่เนาะ
เออเออ จ้ะ ใช่ลูกใหญ่
อืม
ทุกปีป้าก็ไม่ได้ใช้ใช้แต่พวกสูตรสิบหกพวก
อ๋อ
ยี่ห้าเจ็ดเจ็ด
อ๋อแล้วต้นมันเป็นไงป้าตอนที่ยังไม่ใช้ตัวนี้
ปีที่แล้วกล้วยป้าใช้ไม่ได้เลย กล้วยไข่นะตรงเนี้ยปลูกกล้วยไข่
มันเป็น
อ๋อ
มันเครือมันออกมามันเล็กๆแต่มันก็หัก
อืมแล้วพอใช้แล้วเป็นไงป้า
<laughs> ปีนี้ใช้เนี่ยดีขึ้นนะ
อ๋อ
เออรู้สึกมันงาม
แล้วสภาพดินเป็นยังไงคะ
ต้นดูสดใสขึ้นเนาะ
ดินก็เหมือนมันจะชุ่มดีนะ
ป้า เล่าความประทับใจให้ผมฟังหน่อยครับว่าป้าประทับใจในสินค้าอย่างไรครับ
อืมป้าว่ามันดีขึ้น ก็คิดว่าจะใช้ไปเรื่อยๆอ่ะ
ครับ
มันมันมันดีขึ้นนะ
แล้วแล้วจะบอกต่อเพื่อนไหมเนี่ย
ก็บอกนี่กำลังบอกแล้วบอกว่าเนี่ยป้าส่องดงส่งแปลงแล้วนะแปลงนู้นไม่ได้ใช้แต่แปลงที่ป้าใช้นะป้าก็บอกว่าใช้อยู่ มันแตกต่างกัน
ครับ
แล้วกี่วันถึงได้ได้ตัดอะคะป้า
ตัดปีแล้วก็สองเดือน
ไว้ อ๋อสองเดือนถึงได้ตัด
จ้ะ
สองเดือนนะครับ
อืมจ้ะ
ก็เดี๋ยวจะมาดูกันเนาะว่าลูกจะสวยน้ำหนักดีขนาดไหน
อืม ใช่
นะครับว่า
เดี๋ยวตอนตัดเยอะๆ
ครับ อ่า
เดี๋ยวป้าจะโทรมา
เดี๋ยวเราไปดูกล้วยกัน
เออ
นะป้านะว่า
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกล้วย
ตอนนี้ว่ากล้วยจะของเราจะสวยขนาดไหนไปดูกันเลยครับ
อืมไปดูได้เลย
ป่ะ
ป้าแล้วเครือเนี้ยป้าว่าลูกสมบูรณ์ไหมครับ
ป้าคิดว่ามันสมบูรณ์นะลูกมันจะยาวแล้วมันจะแข็งเนี่ยแข็งแรงเนี่ย
อืม ลูกลูกจะแข็งแรงจะไม่พับนะ
เออ ใช่ใช่
แล้วปกติที่ป้ายังไม่ใช้
มันมันมันก็มีเสียหายบ้างมันตรงงวงแล้วมันชอบไหม้แต่นี่มันไม่ไม่ไหม้เลยนะ
อ๋อ ตรงงวงไม่ไหม้นะครับตรงนี้นะครับว่า
เออเออ ใช่ใช่
อ๋อ
แต่ใช้นี่มันไม่ไม่เป็นอะไรเลยไม่ไหม้ไม่อะไรเลย
ครับ
เออ ก่อนเนี่ยตรงงวงน้ำชอบไหม้แล้วกล้วยมันก็ไม่สมบูรณ์
กล้วยไม่สมบูรณ์นะครับแล้วนี้ก็คือ
อืมแต่ใช้นี่
เราใส่แร่ไปแล้วฉีดกิ่งทองแล้วกล้วยจะสมบูรณ์เนาะ
อืม ใช่ใช่
ครับผม
เขียวใช้ได้ ทีแรกป้าก็ไม่กล้าฉีด กลัวลูกมันลาย
กล้วยลูกลายอ๋อแล้วแล้วทำไมป้าถึงกล้าฉีดล่ะครับตอนนี้
<laughs> ก็ลองดู
ลองดูครับ
เอา
<laughs>
ลองแล้วเป็นไงครับ
ก็คิดว่ามันดีนะ
คิดว่ามันดี
เออเออ <laughs> ใช้ดีมันก็ดีนะป้าจะได้ใช้เรื่อยๆแล้วก็บอกต่อ
โอ
เออบอก
เรื่อยๆไป
เคครับผม
ต่อ
นี่แหละครับก็จะก็ให้เห็นผล
อืมใช่
แบบนี้เลยเนาะ จากที่ว่ากล้วยของป้าน่ะใบจะเหมือนห่อเหี่ยว
อืมใช่เนี่ยใบมันแข็งอืม
ตอนนี้กลับมาสดใส ครับผม
ใบแข็งแรงเขียว
อืม
เนี่ยอย่างกับต้นนี้เห็นไหมลูกมันจะยาว
โอ้
เนี่ยโตขึ้นมันก็จะสวยแบบเนี้ย ป้ามีใหญ่กว่านี้อีก <laughs> ป้าพาไปดูหลังบ้านนี่ไงส่วนหลังบ้านป้า
โอ้โห
โอ้
<laughs>
ลูกใหญ่ขนาดขนาดนี้เลยป้า
เออ เออทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยมั้ยมีหลายหวีด้วยเนี่ยเห็นปะ
โอ้ใหญ่ยาวเลยเนาะ
อืม
ต้นก็อวบด้วยนะป้าเนี่ย
อืมใช่
โอ้
อืม
เพิ่งจะเริ่มนะเพิ่งจะเริ่มใช้
โห
ธรรมดาใบมันจะเหลืองใบเหลืองใบเขาเรียกโรคใบกรอบอ่ะ
อ๋อโรคใบกรอบ
เออถ้าฉีดไอ้นี่แล้วไม่ค่อยเป็น
ไม่เป็น
ไม่เป็น
อืม
ดีแจ๋วเลยนะป้าโอ้
เออ
นี่กะว่าเที่ยวนี้จะได้ผลผลิตสักเท่าไหร่เนี่ยป้า ลองลองคำนวณ
อืมสักสิบกว่าตัน
สิบกว่าตันเนาะโอ้สิบกว่าตันก็ประทับใจ
อืม
โอ้
แล้ว
เออ
ว้าวเลย
ถ้าได้มากกว่านั้นก็ผลพลอยได้
อืม
ครับ
เราทำกันสักแปลงไหม
ก็น่าจะดีนะครับ เราต้องต้องลองแล้วครับไปครับเราจะไป ลุยฉีดฮอร์โมนและใส่ปุ๋ยกัน อุ้ยป้าแห้งอยู่นี่พอดีเลยเฟิร์ส
เอาป้าทำอะไรครับ
เนี่ยกำลังจะใส่ปุ๋ยนี่ไงอ่ะ
มามาช่วยช่วยช่วยป้าช่วย
อ่ะมาก็
โอ้
ป้า
ดีเลยแล้วช่วยป้าหน่อย
ป้าใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยอะไรป้า
เนี่ยอันนี้ตาวายเนี่ยกระสอบแดงๆเนี่ย
อ๋อ
อ่า
ช่างสันไปช่วยป้า
ป้าผมช่วยไหม
อ่ะจ้ะ
ป้าแล้วนี้ ฉีดฉีดฮอร์โมนด้วยไหมครับ
ฉีดจ้ะ
โอ้ฉีดแล้วป้าผสมยังไงครับเนี่ย
อืม
อืม ป้าบอกผมหน่อยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมผสมให้ครับ
อืม
นี่นะครับยี่สิบซีซีนะครับ เกินได้ไหมป้า
ไม่ต้องเกินหรอก
เอาไม่ต้องเกิน แถมก็ไม่ได้นะป้าเนาะ
ของดี
ของดี
แล้วอันนี้ใช้ยังไงป้า Time Speed นะครับ
อันนี้ใช้ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
ใช้ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ
อืม
นิดเดียว
ปกติป้าจะใช้สลิงดูดเอา อืม วันนี้ป้ามีผู้ช่วยอ่ะใครจะช่วยป้าฉีดอ่ะ
ได้เลยครับเดี๋ยวช่วยที่ครับวันนี้
<laughs>
ครับนี่ ล้างนี้ไปนิดนึงครับ ผมว่าทำครับ
ปกปกติป้าฉีดเองใช่ไหมเนี่ย
จ้ะปกติป้าฉีดเองแต่ก็จ้างคนช่วยด้วยอ่ะแล้วฉีด
เอาอย่างนี้แล้วกันนะ
อ๋อ
เองด้วย
ช่างสัน
โอ้วันนี้เดี๋ยวผมฉีดให้เองเลย
ช่างสัน ผสมเสร็จแล้วเราก็คนนะครับ คนให้เข้าที่ นี่นะครับคุณสัน มาทางนี้ครับ
อ่ะ
ป้าวันวันแค่ไหนครับไหนลองป้าลองลองท้ายมุม
อ่ะเอาแค่นี้ก็พอ ต่อต้นนะ
อ๋อแค่ อ่า
เนี่ย
อ๋อครับผม
เดี๋ยวเราเปิดน้ำมันปุ๋ยมันจะละลาย
อ๋อครับ
กิ่งทองทางใบใบหยกทางดินจำให้คุ้น รวย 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 ผลผลิตสวยต้องใช้กิ่งทองใบหยก เห็นผลทันใจใช้เพียงไม่กี่ยก ต้องกิ่งทองใบหยก คุณภาพกำไรงาม
ป้าคิดว่าป้าประทับใจแต่ก็ เพราะแต่ไม่เปลี่ยนใช้อย่างอื่นแล้วนะ
ไม่เปลี่ยนแน่นอนนะครับก็ ขอให้ผมเป็นคนดูแลป้าแบบนี้นะครับ
จ้ะ